คนท้องอย่าเพิ่งใจร้อน ถ้าไม่อยากให้ลูกเสี่ยงอันตรายกับ 5 ผลไม้ต่อไปนี้ รีบมาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ บางทีก็อยากกินผลไม้หวานฉ่ำ แต่คุณแม่รู้ไหมคะ ว่าผลไม้บางชนิดดันเป็นพิษกับลูกในท้องซะด้วย อ้าว คนท้องกินผลไม้ตามใจปากไม่ได้เลยเหรอ ถ้าไม่อยากให้ลูกในท้องสุขภาพย่ำแย่ หรือเป็นอันตราย แม่ๆต้องห้ามทานผลไม้ต่อไปนี้กันนะคะ 1. ห้ามกินสับปะรด อุ๊ย ของชอบซะด้วยสิ ผลไม้หวานฉ่ำอย่างสับปะรดไม่ควรทานบ่อยเลยค่ะ เพราะในสับปะรดมีเอนไซม์บอมิเลนที่เข้าไปกระตุ้นการหดตัวของมดลูก ทานมากๆก็เสี่ยงแท้งได้เช่นกันค่ะ ที่สำคัญมีกรดอยู่สูงมาก แม่ท้องเสี่ยงเป็นกรดไหลย้อนตอนท้องได้ ซึ่งทรมานมากด้วยค่ะ 2. ห้ามกินมะม่วงดิบ จริงๆแล้วคนท้องทานมะม่วงได้นะคะ แต่ต้องกินตอนที่สุกเท่านั้นแบบหวานฉ่ำ เพราะถ้ากินมะม่วงดิบที่ยังเปรี้ยวจี๊ดจะพบปริมาณแป้งอยู่สูงมาก ยิ่งทำให้คนท้อง ท้องอืด ท้องแข็ง เจ็บปวดทรมาน ไม่ควรกินอย่างมากในช่วงไตรมาสที่ 2-3 เลยค่ะ 3. ห้ามกินมะขาม เน้นย้ำ ช่วงไตรมาสแรกเลยค่ะ คนท้อง 3 เดือนแรกห้ามทานเด็ดขาดเลย เพราะมะขามมีวิตามินซีอยู่สูงมาก ทำให้เข้าไปยับยั้งการผลิตฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน เมื่อฮอร์โมนลดลงก็จะทำให้ท้องอ่อนๆในช่วงไตรมาสแรก เสี่ยงคลอดก่อนกำหนดได้ค่ะ 4. ห้ามกินลำไย แม่อากาศร้อนแบบนี้ต้องคู่กับผลไม้หวานๆสิคะ ขอเบรกลำไยไว้ก่อนอีกหนึ่งอย่างค่ะแม่ เพราะลำไยหวานมาก และมีฤทธิ์ที่ร้อนมากเช่นกัน ทำให้ฮอร์โมนอินซูลินทำงานในร่างกายไม่ปกติ ซึ่งมีความเสี่ยงอย่างมากที่คุณแม่จะเป็นเบาหวานขณะท้องได้ค่ะ 5. ห้ามกินทุเรียนจริงๆแล้วคนท้องก็สามารถทานทุเรียนได้เช่นกันค่ะ แต่ต้องทานในปริมาณที่น้อยมากๆ หรือควรงดไปเลย เพราะทุเรียนมีน้ำตาลอยู่สูงมาก ซึ่งเสี่ยงที่คนท้องจะเป็นเบาหวานและความดันขณะตั้งท้อง ไตรมาสที่ 1-2 ทานพอเหมาะให้พอหายอยากได้ แต่เมื่อเข้าไตรมาสที่ 3 เมื่อไหร่ต้องงดทันทีเลยค่ะ ระวังผลไม้ตัวดีทั้ง 5 อย่างนี้ ได้แก่ สับปะรด มะม่วงดิบ มะขาม ลำไย และทุเรียน หมดปัญหาสุขภาพที่จะตามมา และเลือกผลไม้ที่ใช่ให้ลูกในท้องกันนะคะ แม่เฝ้ารอเจอหน้าลูกในทุกวินาทีที่อุ้มท้อง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย